สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีสุขุทุกคนนะคะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งวัวเนาะจ้ะเนาะ วัวสองตัวนะคะ วัวสองตัวนะจ๊ะเนาะ ตัวนี้กำลังท้องเนาะจ้ะนี่ ตัวนี้วัวกำลังท้องนะคะ เรามาดูวัวท้องใกล้คลอดนะคะ ใกล้จะคลอดแล้วประมาณเดือนหน้านะคะ ประมาณอีกเดือนหนึ่งนะคะ ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ เดือนกว่าๆแล้วจ้ะเนาะ ก็สิได้เห็นลูกวัวแล้วจ้า นี่นะคะ ท้องใหญ่มากนะ บ่กล้าเข้าไปใกล้เลยพี่น้อง โตใหญ่ใหญ่ นะ วัวงามอีหลีจ้ะ แต่ว่าเอ็มไม่รู้ว่าวัวพันธุ์เลี้ยงก็จะเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้น่าจะผสมแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่ มันก็นอนแล้วจ้ะ น่าจะผสมแล้วนะคะ ตัวนี้ พี่น้อง นี่นะคะ นอนอย่างสบายเลย นี่นะคะ ไม่รู้ว่าวัวพันธุ์อย่างเราน่าจะผสมนะ นอนสบายขนาดพี่น้อง เอาวัวขี่มาดิ นอนซื้อกับขี่ไหมดูได้ล่ะ <laughs> วัวขี่ไหม ขี่แล้วก็ลุกไหมพี่น้องดูได้ ขี่แล้วก็ลุกไหม วัวเอียงซะมาโผล่มาโผล่เถอะ ใกล้คลอดแล้วเนาะจ้ะตัวนี้เนาะ อยากจะให้มันเป็นตัวเมียนะคะ อยู่ในท้องมันนะ อยากจะได้วัวตัวเมียนะคะ นี่ อีกเดือนกว่านะคะ คุณแม่ใกล้คลอดนะคะ ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ อันนี้ก็อยู่ข้างบ้านเองนะ <coughs> บ่กล้าไปใกล้เลยคุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่จะโมโหนะคะ คุณแม่จะโมโหนะ เซแล้วคุณแม่เซแล้ว ท้องเพิ่นใหญ่ใหญ่ ถ่ายไว้ดูนะคะ เดี๋ยวตอนคลอดก็มาให้ดูอีกครั้งเนาะ โอ้ย <laughs> ว่าสิส้นข่อย <laughs> ยายแต๋วตื่นวัว อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่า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 
ยิงดูหน้ามันดิ
อย่าอย่าอย่า อย่ามาส้นเด้อ เอาไปอย่า <laughs> วัวสิส้นแลนหนีเลย อย่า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  อย่าตาม
เพ่งนี่กูว่ายังโดนยังเปลี่ยนได้ลูกท้องมันยังบ่อันนั้น
บ่2 เดือนว่า
บ่อยากจังเลย ต้องหากะ
ประมาณ2 เดือนนี่ละ ว่าได้ไกล พี่น้องว่าสิส้น บอกว่ามันมีเสือกอยู่ยายแต๋ว เสือกมันมีแค่นั้น เออ
อีเพ่งมันจะบางคน
บ่ คนซื้อนี่ พี่น้องโอ้
มันเอารถมึงไปนี่บ่
ฮะ
มันเอารถมึงไปนี่บ่
บ่ขี่สามล้อ พี่น้องวัวสิแลนสวน มันสวนแล้วคุณแม่สวนแล้วหนีก่อนเด้อพี่น้อง คุณแม่ถอยแล้วนะ อี <laughs> พี่น้องพามาเบิ่งวัวงัวผัดศูนย์แล้ววัวเริ่มศูนย์แล้วนะจ๊ะเนาะ นอนสบายคักนะ บ่มีคลิปมื้อนี้พามาเบิ่งวัวอย่างเดียวเลยมื้อนี้ วัวอยู่ข้างเฮือนนี่ล่ะ นะคะสองโตนะคะ วัวสองโตนะคะเนาะ วัวสองตัวนะคะ โอ้ยต้นไม้นะคะ นี่แหละต้นไม้ มันหัก อันนี้ต้นเอียงเนาะ พี่น้อง วัวแล่นส้น ว่าจ่อเบิ่งกบกับเต่าอยู่เด้ กบสองตัวนะเห็นแต่ตา สามตัวนะคะ กบใหญ่ หอยกะมี ปลากะมี กบกะมี เต่ากะมี มีครบสุกอย่างเลยพี่น้อง เต่ากะมี อยู่ทางใต้นี่ล่ะ กบตัวบักใหญ่เลย อันนี้กบนานะคะ ไม่ใช่กบเลี้ยงเนาะ เป็นกบนานะคะ สามตัว สี่ตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีหอยปังใหญ่นะคะ ข้างล่างนี่เนาะ แล้วก็มีเต่านะคะ นี่นะจ๊ะเนาะ มีกับปลาซิว ปลาเล็ก ปลาน้อยนะคะ นี่นะคะเนาะ อยู่รอบๆบ้านนะคะ นี่ไม่ได้ไปไหนเนาะ นะ อันนี้ก็ห้ามเนาะ รำเอาไว้ให้อาหารนะคะ นี่บักพริกเข้าแล้วจ้ะ บักพริกเข้าแล้วค่ะ เผ็ดเผ็ดพี่น้องดิ พริกเผ็ดได้ดิ เผ็ดนะคะ นี่แรงนะคะ <laughs> อันนี้บักหุ่งนะคะ บักหุ่งของเรานะ อันนี้มะพร้าวนะ รอบๆบ้านนะคะ บ่มีหยังนะคะเนาะ ใช้ชีวิตบ้านๆนะคะ มีต้นบักพริกทั้งใต้ดิพี่น้อง เผ็ดเผ็ดนะพี่น้อง ถ้าจอบเบิ่งเต่ามันบ่ค่อยขึ้น บรรยากาศรอบบ้านแล้วจ้ะเนาะ เนี่ย เป็นโล่งๆนะคะ บ้านเนาะ อันนี้อิฐนะคะ หน้าบ้านก็บ่มีหยังดอกจ้า พื้นที่บ่หลายเนาะจ้ะเนาะ สิมีต้นมะพร้าว ต้นกล้วยนะคะ อันนี้เป็นอิฐเนาะ นี่ ต้นผักหวานตายแล้วบ่น้ออยู่นี่ ตะไคร้นะคะ แล้วก็มี ต้นอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ นี่เนาะ เต็มเลยนะคะ มีต้นมะม่วงค่ะ บริเวณบ้านนะคะ วัวสองตัวนั่น เลี้ยงวัวไว้ข้างบ้านนะคะ บริเวณบ้านก็ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง พามาเบิ่งต้นผักหวานต้นหนึ่งอยู่นี่ น้อยๆ ไปใส่ละ เอ้า ต้นผักหวานหายไปใส่รอบบ้าน มันเป็นตายแล้วบ่ สงสัยจะไม่รอดนะ ต้นน้อยๆอยู่นี่ กล้วยแล้วแต่นี่ มีกล้วยจ้ะ กล้วยมีทุกที่เลยนะคะ ส่วนมากจะปลูกกล้วยเนาะที่บ้านนะคะ ที่บ้านแหละจะปลูกกล้วยนะคะ เป็นยอดชะอมนะ อย่างนี้ คลิปนี้พามาดูรอบบ้าน รอบบ้านแล้ว เราเตรียมท่อมาทำนะ มีท่อมีถุงที่สั่งเขา คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย